สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาเจาะลึกแนวคิดทางกฎหมายเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ จากเนื้อหาที่เราได้รับมา คือมันเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราแค่ไม่ทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ มันกลับกลายเป็นความผิดทางกฎหมายได้ หรือที่ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าการงดเว้นนะคะในเรื่องละเมิด
ครับ สวัสดีครับ
ซึ่งคำว่าละเมิดก็คือการทำอะไรที่ไปก่อความเสียหายให้คนอื่นโดยผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทบรรยายทางกฎหมายเลยค่ะ เราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญกันดูว่า การอยู่เฉยๆ หรือไม่ทำเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องผิดได้ยังไง แล้วก็ต้องมีหน้าที่แบบไหนเข้ามาเกี่ยวถึงจะทำให้ต้องรับผิดชอบขึ้นมาได้
ใช่เลยครับ คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่คำว่า หน้าที่นี่แหละครับ การงดเว้นเนี่ยจะเป็นละเมิดได้ก็ต่อเมื่อมันเกิดจากการที่เรามีหน้าที่นะ หน้าที่ที่ต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อป้องกันผลเสียหาย แต่เรากลับเอ่อกลับไม่ทำหรือละเลยหน้าที่นั้นไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นถ้าดูจากเนื้อหา หน้าที่ที่แบบแรกเลยที่ชัดเจนมากๆ ก็คือ หน้าที่ตามที่กฎหมายบัญญัติ อันนี้น่าจะตรงไปตรงมาที่สุดนะคะ คือถ้ากฎหมายเขียนไว้เลยว่าต้องทำแต่เราไม่ทำอันนี้ก็ผิดไป
ถูกต้องครับ อันนี้ชัดเจน แต่ว่ามันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เจอบ่อยมากๆเลย แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือหน้าที่ที่เกิดจากสัญญาหรือข้อตกลงครับ
สัญญาหรือข้อตกลง
ครับ คือถึงแม้ว่ากฎหมายทั่วไปอาจจะไม่ได้บังคับโดยตรงนะ แต่พอเราเอ่อเราไปตกลงทำสัญญากันผูกมัดตัวเองแล้วเนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามสัญญานั้นขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ อย่างในเนื้อหาที่ยกตัวอย่างบริษัทรับเหมาก่อสร้างถนน ที่เขามีสัญญาว่าต้องดูแลความปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่เกิดละเลยไป เช่น ไม่ติดป้ายเตือน หรือว่าไม่จัดการเรื่องฝุ่น จนเอ่อคนที่สัญจรไปมาเขาเกิดอุบัติเหตุ ทั้งทั้งที่คนนั้นเขาไม่ใช่คู่สัญญาโดยตรง แบบนี้บริษัทก็อาจจะโดนฟ้องได้เหมือนกัน ฐานงดเว้นหน้าที่ตามสัญญาเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นไปได้เลย เพราะว่าบางทีสัญญาเนี่ยมันก็อาจจะสร้างหน้าที่เพื่อประโยชน์ของคนนอกสัญญาได้เหมือนกัน หรืออีกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆเลยนะ ก็พวกศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือว่าศูนย์ดูแลเด็กเล็ก คือในสัญญามันระบุอยู่แล้วว่าต้องดูแลให้ดีตามมาตรฐานวิชาชีพ ทีนี้ถ้าผู้ดูแลเกิดอาอาจจะประมาท เสิร์ฟน้ำร้อนจัดให้ผู้สูงอายุโดยไม่ผสมน้ำเย็นก่อน หรือว่าปล่อยให้ท่านตกเตียง เพราะว่าไม่ใส่ใจดูแลให้ดีพอ แบบนี้ก็ถือเป็นการงดเว้นหน้าที่ตามสัญญาครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นแค่ประมาท หรือเออในบางกรณีถ้าพฤติการมันร้ายแรง ก็อาจจะมองไปถึงขั้นเจตนาได้เหมือนกัน
อืม มีกรณีคลาสสิกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่องพนักงานรถไฟที่เขามีหน้าที่ต้องปิดแผงกั้นทางรถไฟ แต่ว่าดันเผลอหลับไป ทำให้รถยนต์มาชนกับรถไฟเขาก็อันนี้เป็นการงดเว้นหน้าที่ตามสัญญาจ้างของพนักงานคนเดียวแท้ๆเลยนะคะ แต่ผลกระทบนี่ใหญ่มาก กระทบคนอื่น แล้วตัวองค์กรคือการรถไฟก็ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วยในฐานะนายจ้าง
ใช่ครับ ปานาคำพิพากษาฎีกาเลย หรือแม้กระทั่งกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆ ก็เหมือนกันนะครับ อย่างทนายความที่รับปากรับทำคดีล้มละลายให้ลูกความ แต่ปรากฏว่าเอ่อไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็นที่ตกลงกันไว้ จนลูกความเสียโอกาสทางคดีไป อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นการงดเว้นหน้าที่ตามสัญญาจ้างทำให้ลูกความเสียหาย หรือแม้แต่ธนาคารเองก็มีหน้าที่นะครับ อาจจะตามสัญญาฝากทรัพย์ หรือตามกฎหมายพิเศษอย่างพรกธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องดูแลความปลอดภัยของระบบ ถ้าเกิดประมาทเลินเล่อในการตรวจสอบ เช่นลายเซ็นและเช็คไม่ตรง หรือว่าระบบความปลอดภัยของแอปพลิเคชันมันหละหลวม จนลูกค้าเสียหายเนี่ย ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการงดเว้นหน้าที่โดยประมาทได้ครับ
โห ฟังดูแล้วหน้าที่จากสัญญานี่ครอบคลุมสถานการณ์ในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ทีนี้ในเนื้อหายังพูดถึงหน้าที่อีกประเภทหนึ่ง ที่ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ คือหน้าที่ที่เกิดจากการกระทำครั้งก่อนของตน อันนี้มันหมายความว่ายังไงคะ
อธิบายง่ายๆ ก็คือตอนแรกเลยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีหน้าที่อะไรเป็นพิเศษตามกฎหมายหรือตามสัญญาเลยนะครับ แต่พอเราได้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้ว การกระทำเริ่มแรกของเรานั่นแหละ มันไปสร้างเอ่อเหมือนไปสร้างความคาดหวัง หรือสร้างสถานการณ์บางอย่างขึ้นมา ที่ทำให้เกิดเป็นหน้าที่ตามมาว่าเราต้องรับผิดชอบ ต้องทำต่อให้มันดี หรือว่าต้องจัดการไม่ให้เกิดอันตรายจากสิ่งที่เราไปเริ่มต้นเอาไว้นะครับ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ตัวอย่างเรื่องห้างสรรพสินค้าในเนื้อหานี่คือชัดมากเลยนะคะ ที่บอกว่าแต่เดิมห้างเคยมีระบบบัตรจอดรถ มีไม้กั้น คือดูแลรถลูกค้าค่อนข้างดีเลย แต่ต่อมาเกิดยกเลิกไปใช้แค่กล้องวงจรปิด แล้วก็ติดป้ายบอกลูกค้าว่าให้ดูแลทรัพย์สินกันเองนะ ปรากฏว่าพอรถลูกค้าหายศาลฎีกากลับมองว่า การที่ห้างเคยมีระบบที่ดีกว่านั้นมาก่อนเนี่ย ถือเป็นการกระทำครั้งก่อน ที่มันสร้างหน้าที่ให้ห้างต้องดูแลรถลูกค้าต่อไป การมายกเลิกดื้อๆโดยไม่มีมาตรการอื่นมาทดแทนให้ดีพอเนี่ย ก็เลยกลายเป็นการงดเว้นหน้าที่ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองทำให้ต้องรับผิดชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หลักการมันคือแบบนั้นเลย คือเมื่อคุณได้เริ่มกระทำบางอย่างไปแล้ว ที่ทำให้คนอื่นเขาเกิดความคาดหวังในความปลอดภัย หรือเขาต้องพึ่งพิงการกระทำของคุณแล้วเนี่ย คุณก็มีหน้าที่ต้องดำเนินการต่อไปอย่างสมเหตุสมผลด้วย การจะหยุดหรือเปลี่ยนแปลงกระทันหัน โดยไม่มีมาตรการรองรับที่เพียงพอเนี่ย อาจจะถือว่าเป็นการงดเว้นหน้าที่นั้นได้ครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะว่า การไม่ทำหรือการงดเว้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามได้เลย ถ้าหากว่ามันไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะมาจากตัวบทกฎหมายโดยตรง จากข้อตกลงในสัญญา หรือแม้กระทั่งจากการกระทำก่อนๆของเราเอง การที่เราละเลยหรือไม่ทำหน้าที่นั้น ก็อาจจะนำไปสู่ความรับผิดทางละเมิด ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ และจากเนื้อหาก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่ผมว่าน่าขบคิดมากๆเลยนะครับ คือทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นห้างสรรพสินค้าหลายแห่งเลย เริ่มติดตั้งเครื่องตรวจจับอาวุธตรงทางเข้า โดยเฉพาะหลังจากมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น แต่ก็นะ บางทีเราก็อดรู้สึกไม่ได้ว่า เครื่องมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ดูเหมือนไม่ได้มีการใช้งานตรวจสอบอะไรกันอย่างจริงจังเท่าไหร่ คำถามที่น่าสนใจมากจากเนื้อหาก็คือว่า การที่ห้างติดตั้งเครื่องตรวจอาวุธนั้นน่ะ มันถือเป็นการกระทำครั้งก่อน ที่ไปสร้างหน้าที่ให้ห้างต้องดูแลความปลอดภัยในชีวิตร่างกายของผู้มาใช้บริการอย่างเข้มงวดขึ้นหรือเปล่า แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจริง ๆ ในห้างเนี่ย ห้างอาจจะต้องรับผิดฐานงดเว้นการตรวจสอบตามหน้าที่ที่ตัวเองก่อขึ้นมาจากการติดตั้งเครื่องนั้นหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันก็ชวนให้คิดตาม และก็น่าติดตามพัฒนาการในทางกฎหมายต่อไปมากๆครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ